สวัสดีค่ะ Dara Gossip มาแล้วค่ะ เปิดภาพชายวิกกี้และมิคเบนซ์จัดทริปบิ๊กแฟมิลี่สุดอบอุ่น นับได้ว่าเป็นตระกูลใหญ่ที่น่ารักและอบอุ่นสุดๆไปเลยล่ะค่ะสำหรับครอบครัวหิรัณยัษฐิติที่เรารู้กันว่ามีทายาทเป็นดาราชื่อดังชาย2คนอย่างชาย-ชาตโยดม หิรัณยัษฐิติพี่คนโตและน้องคนเล็กมิค-บรมวุฒิ หิรัญยัษฐิติที่ทั้งคู่ต่างมีภรรยาและสร้างครอบครัวกันไปแล้ว และเมื่อพวกเขาว่างตรงกันเมื่อไหร่ก็นัดเจอและรวมครอบครัวเที่ยวด้วยกัน อย่างล่าสุดได้พากันจัดทริปทะเลและปล่อยภาพสุดอบอุ่นฝากแฟนคลับผ่านอินสตาแกรม @sunisa7 และมิค บรมวุฒิ ซึ่งพวกเขาพาลูกๆไปออกทริปด้วย มีภาพเด็กๆเล่นกันอย่างสนุกสนาน ผู้ใหญ่ทุกรุ่นตั้งแต่คุณปู่คุณย่าและป้าอาลุงหลายคนก็นั่งพูดคุยสังสรรค์กันอย่างแฮปปี้ บอกเลยค่ะว่าเป็นครอบครัวที่หรรษาอบอุ่นจริงๆจ้า ขอขอบคุณที่มาข่าวจากที่นี่ค่ะ หากชื่นชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Dara Gossip ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ